สวัสดีครับ <laughs> นี่คือธรรมชาติ ในจังหวัดปราจีนบุรีที่ลูกยักษ์ได้มาทำโคกหนองนาครับ สวัสดีครับผมพชรครับ เดี๋ยวจะพามา เดินเที่ยว ตรงนี้ทางเข้าด้านครัวนะครับ เราก็มีทางเข้าฝั่งนู้นอีกที่เราจะทำร้าน ตรงต้นตาลเห็นไหมครับ เขากำลังทำ ร้านกาแฟกันอยู่ แต่เดี๋ยวเราเดิน เดินชมฝั่งครัวเราดีกว่า ฝั่งที่พักของเราว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่คือเสาไฟครับ ผมชอบเสาไฟแบบรถไฟมาก ที่นี่มีรถไฟผ่านด้วยครับ สถานี เอ่อกบินทร์บุรีฮะ ก็เลยบอกเขาว่าขอเสาไฟฟ้าที่เป็นสีดำ เอาพี่ปอน เป็นไงบ้างครับฝั่งนู้น
ร้อน
<laughs> เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา นี่คือครัวของเราครับ แม่นาอยู่ครัว สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆอ่าไม่มีอะไรหนักใจ
เรื่อยๆอืมทำอะไรบ้างอะ
ทำกับข้าว ความสะอาด ปุ๋ยมั่ง บางครั้งบางคราว ลงผักตัดแต่งชะอมมั่งอะไรมั่ง แล้วแต่
อืม
ว่างตรงไหนก็ไปตรงนั้น
<laughs> ฮะ
อืม
แล้วก็เลี้ยง
เลี้ยงแมว
<laughs>
นี่
ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้เขาเรียกกันอะไรกระเรน แต่ว่าแม่เรียกมารวย
เลน เนี่ย
เออของแม่แม่เรียกมารวย
อืม
มารวยมารวย
มัน มันชื่อเลนเพราะว่ามันมาวันแรกมันตกเลนเลย
อ๋อนั่นสิ
อืม
ซนนะเนี่ย เนี่ย มันซนนะเนี่ย เนี่ย
<laughs> ต่อไปเราไปดูโรงช่างกันครับ ตรงนี้นะฮะ ข้างบนเป็นแท้งน้ำมีโซลาร์เซลล์ แล้วข้างล่างก็ เป็นโรงเพาะชำ เป็นไงครับน้องๆ เอา
สบายมากครับ
เอ็งขึ้นไปอยู่บนนี้อีกแล้ว
สบายมากครับ
ปลอดภัยไหมเนี่ย
ปลอดภัยครับ
อืม
คอยสั่งงานอย่างเดียวครับ
<laughs> เอาทำงานสิ เขาสั่งแล้ว
ครับพี่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ่ากำลังทำปุ๋ยอยู่ครับ ปุ๋ยแห้งครับ
อืม
อ๋อสำหรับการทำปุ๋ยสัดส่วนอ่า คือหนึ่งต่อหนึ่ง
ไม่ได้อยากรู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าปุ๋ยมันคืออะไรอ่ะ
ไปอยู่เนี่ยไปอยู่ ปุ๋ยคืออะไร
ผมผมผมซื้อแบบเป็นเม็ดสีฟ้าๆอันนี้ปุ๋ยอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ปุ๋ยชีวภาพบอกไปเลย
ปุ๋ยหมัก อ๋อ
<laughs> เฮ้ย โอ้โห อาจารย์เขาไม่ไม่พอใจเลยถามอาจารย์บ้างครับ
คืออาจารย์บอกไปเลย
<laughs> คนเหรอครับครับ
ไม่สอนเลย
ก่อนเราจะมาทำปุ๋ยแห้งนะครับ แต่ปุ๋ยแห้งนี่ก็คือไม่ใช่ปุ๋ย
เอาไม่ใช่ปุ๋ยเหรอครับอ๋อไม่ใช่ปุ๋ยสารเคมี
เคมีนะครับไม่ใช่สารปุ๋ยสารเคมี คือปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักของเรานะครับ ที่ทำขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับ
โอ้โอ้มันดียังไงอะครับ
อ๋อมันดีไงนะครับ มันก็จะไม่ทำให้ดินเสียนะครับ มันจะปรับ
ครับแล้วมันดีต่อคนใช้ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อดีครับ
โอ้โอเคครับนี่มันต้องแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไปบอกวิธีการทำเพราะคนเขายังไม่รู้จักเลยปุ๋ยมันคืออะไรโอเคพาน้องทำแบบนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
<laughs> อ้าวคนนี้ล่ะครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหมครับ
สนุกดีครับแม่
แค่เนี้ย
ครับ
โทรหาแม่บ้างปะเนี่ย
โอ้ครับ
<laughs>
โทรไปแต่ยามช็อตช็อตเงินครับ
เย้ย เอาเงินไปทำอะไร ฮะ
ซื้อขนมครับ
<laughs> อยู่ที่นี่เขาทำกล้วยบวชชีให้กินนี่ <laughs> ไม่ได้มันต้องมีน้ำอัดลมให้สดชื่นเนาะ <laughs> น้องๆจะพาเราไปดูแท้งกรองน้ำครับเดี๋ยวเราจะกรองน้ำใช้เองเพราะว่าที่นี่เรามีหนองน้ำที่ใหญ่มาก ไหนแท้งกรองน้ำครับ
นี่ครับ
มันยังไงอะฮะ
อันนี้ก็เป็นหินครับ จะมีหินใหญ่ หินกลาง แล้วก็หินเล็ก
หมายถึงว่าอยู่ข้างในอะเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำส่งเข้าครับ
ครับ
เล็ก
อืม
หินเล็กแล้วก็ทราย
ทรายละเอียด
ทรายหยาบ
ละเอียดหยาบละเอียด
หยาบก่อนแล้วก็ค่อยละเอียด
ละเอียดหยาบละเอียด
<laughs> โอเค เฮ้ยต้องบอกโดยรวมก่อนสิมันมีทั้งหมดกี่แท้งอะไรแล้วก็ องค์ความรู้นี้เอามาจากไหนอะไรเงี้ยมีไหมเนี่ย
พี่ปอนบอกมาครับ
ก่อนบอกมาแค่นี้
ใช่ครับ
<laughs> สงสัยต้องทำรายงานเพิ่มแล้วมั้งว่า
ส่วนท่อพวกนี้เป็นท่อน้ำออกครับ
อ่า ครับ
ท่อนี้จะเป็น
ใช้ได้ยังครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เอ่อ
ยัง
ยังครับ
ถ่านไม่พอ
อืมฐานไม่พอ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวมา present ใหม่นะไปทำการบ้านหน่อย
ครับผม
โอเค อธิบายให้ดีกว่านี้โอเคครับไปกันต่อครับจากตรงโรงช่าง ก็มาเป็นห้องน้ำสุดน่ารักของเราฮะนี่ แบ่งระหว่างห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะครับคือ อาคารพักชั่วคราวครับ ตรงนี้ก็น้องๆพัก อาคารกลางก็ออฟฟิศครับแล้วก็ข้างหลังนู้นก็พี่ๆพักนอนกลางเต็นท์กันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวไปดู ตรงออฟฟิศดีกว่า ไปครับไปออฟฟิศกันตอนนี้น้องๆกำลังเรียน เอส อี กันอยู่ <laughs> มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงตอนนี้น้องๆกำลังเรียน
เป็นไงบ้างคะ
ปริญญาตรีผู้ประกอบการสังคมอยู่ น้องม่อนกับน้องเปี่ยมครับ
ตอนนี้เรากำลังเรียนทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของการฟังสี่ระดับค่ะ ของคุณออตโตชาร์เมอร์นะคะ ถ้าอยากรู้นะคะมาเรียน เอส อี ขายของสิ
ที่ไหนครับ
เอ่อที่สถาบันอสมศิษย์
เรียนไปครับไม่รบกวนแล้วครับ
ค่ะ
ไปครับปล่อยให้น้องๆเขาเรียนกันไปครับ
แต่ฝั่งขวามันคืออะไรของชิ้นส่วนแล้วก็
ตอนนี้เรากำลังเร่งก่อสร้างอะไรอีกเยอะเลยฮะ ตรงนี้ก็คือท่อน้ำที่เราจะเดินไปใช้ทั่วแปลงครับ ไปครับทางเดินธรรมชาติของเรา นี่เราทำนาแล้วนะฮะนี่ เดี๋ยวจะได้เก็บเกี่ยวแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็กำลังขึ้นฐานแล้วครับ ปอนจะเอาให้เสร็จก่อนหนีเที่ยว <laughs> ไม่ใช่ก่อนไปทำงานที่อื่น
<laughs> แล้วก็เราอยากจะเปิดในช่วงปีใหม่นี้ด้วย
ใช่
นี่ครับช่างใหญ่ของเราครับ
เสร็จเสร็จ
เสร็จเหรอ
คนเราอยากให้เสร็จจะไปเที่ยวแล้วมันก็กังวลว่าของงานเราเองก็ยังไม่เสร็จก็จะไปเที่ยวเราก็เอาให้เสร็จแล้วค่อยไปเที่ยว
<laughs> จ้ะ
ครับ
คุณได้ไปเที่ยวเขาด้วยเหรอ
ไปผมก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวไปทำงานเหมือนกัน
<laughs> งานเดียวกัน
งานเดียวกัน
คิดไว้มันคือมันมันต้องตอบโจทย์คนที่อยากกินกาแฟแบบแบบชอบกาแฟอะเราเป็นคนไม่ใช่แค่ไม่ใช่กินแค่เอาคาเฟอีนใส่ปากอะ
อืม
เราเอากลิ่นเอาสัมผัสเอารสแถมเรายังชอบธรรมชาติเพราะงั้นเราทำพื้นที่โคกหนองนาแล้วฟื้นธรรมชาติแล้วเราก็ต้องให้เป็นกาแฟที่รักษาธรรมชาติไว้ให้เราด้วย
มาดูกัน
แล้วก็มันจะกลายเป็นห้องเรียน
อืม
ทุกคนทั้งคนที่อยากกลับมาหันกลับมาพึ่งตนเอง คนอ่าน้องๆเด็กวัยรุ่นใหม่ๆที่สนใจ เราเราไม่ได้ทำกาแฟเราไม่ได้เก่งเหมือนบาริสต้าเราไม่ได้เรียนมาจากไหน แค่เราอยากมีกาแฟกินของเราเองเหมือนกันครับ
อ่า
เราก็เลยทำกาแฟขึ้นมา ศึกษาเองทำเองหมดเลยครับ
โอเคครับ
กับน้องๆนักเรียนนักศึกษา
ครับมาอัปเดตร้านกาแฟให้ดูครับเท่านี้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับบ๊ายบายนี่วิวสวยวิวสวย